เท้งตอบอนุทินแล้วไม่ต้องมาขอบคุณ ชี้ชัดการทำผิดสัญญา MOA เมินแก้รัฐธรรมนูญยันพรรคประชาชนไม่ร่วมสังฆกรรมรัฐบาลภูมิใจไทยขอทำหน้าที่ฝ่ายค้านปกป้องเสียงประชาชน พร้อมส่งสัญญาณถึงเพื่อไทยจะร่วมรัฐบาลไทย ให้คิดถึงหน้าประชาชนและคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ นะครับ นะครับอนุทินบอกว่า เรามีวันนี้ได้เพราะ พรรคประชาชนยกมือให้เราเป็นนายกจนทำให้เราพรรคเราใหญ่โต นะครับแต่ เท้งบอกว่า นะครับไม่ต้องมาขอบคุณ นะครับนะครับแล้วก็ บอกว่าอนุทินผิดสัญญา MOA เมินแก้รัฐธรรมนูญ นะครับพรรคประชาชนจะไม่ร่วมสังฆกรรมรัฐบาลภูมิใจไทย ชัดเจนเลยว่าเขาไม่เอาด้วยล่ะ และก็เตือนไปยังพรรคเพื่อไทย จะร่วมรัฐบาลกับใครให้คิดถึงหน้าประชาชน และคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ก็วันนี้ก็ต่ำ100วันหน้าอาจจะต่ำ10หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นพรรคประชาชนต้องคิดนะ ว่าวันนี้คุณไปร่วมรัฐบาล กับอนุทินเนี่ย แล้วก็คุณก็ด่าเขาไว้แล้ววันนี้ไปร่วมรัฐบาลเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวพอเลือกตั้งครั้งหน้าอีก4 ปีข้างหน้า พรรคคุณจะต่ำ100หรือจะต่ำ10หรือเปล่า นะครับ อย่างนี้ก็เท้งก็ฝากไปถึงเพื่อไทยนะ ว่าคิดให้ดี คิดถึงคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน หรือว่า จะตระบัดสัตย์หรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เท้ง เตือนไปยังหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าเอายังไง จะร่วมรัฐบาลก็ร่วมไปแต่ให้นึกถึง สิ่งที่คุณหาเสียงไว้ นะครับ นะครับว่ากันไปครับก็แล้วแต่นะใครจะไปยังไงนะโอ้โหให้นะครับ นะครับเท้งก็ชัดเจนนะครับว่าไม่รู้จะรอดได้กี่วันเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวปปช.ก็ยื่นศาลศาลฎีกา พอไต่สวนเสร็จ ถ้าแพ้ก็จบแล้วเล่นการเมืองไม่ได้แล้วเท้งพรรคส้มก็ต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรคใหม่เพราะนั้นก็มีความเสี่ยง ก็ด้วยความห่วงใยนะคุณเท้งนะเป็นคนเก่งนะผมเจอ หลายรอบแล้วเป็นคนเก่ง นะครับ พี่เดวิเคราะห์4 ปีข้างหน้าเนี่ยผมไม่รู้มันจะถึง4 ปีหรือเปล่า เพราะว่าพรรคพี่หนูเนี่ยมุ้งมันเยอะ ผมไม่รู้ว่าตำแหน่งรัฐมนตรีอะไรต่างๆจะแบ่งกันทั่วหน้าหรือเปล่า นะครับ นะฮะว่ากันไปครับ นอนไม่หลับครับอาจารย์ผิดหวังอย่างแรงจากอิสราเอล44 สสจะรอดไหมครับความเห็นส่วนตัวผมว่าเหนื่อย แต่ก็อาจจะรอดก็ได้นะผมไม่ใช่ศาลแต่ถ้าถามผมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเหนื่อย ลำบากอยู่นะครับเพราะอะไรต่ออะไรมันชัดเหลือเกินเขาผูกกันแน่นไปหมด นะส่วนตัวผมมองว่า เหนื่อยแต่ว่าเขาอาจจะมีทนายเก่งที่ปรึกษาเก่งอาจจะรอดก็ได้นะแต่ถ้าถามผมในฐานะที่ว่าเป็นทนายมา40 ปีเนี่ยผมมองว่ามันยากมัดแน่นไปหมด นะยิ่งกว่ามัดตาสังเนี่ยลำบากนะแต่ก็ไม่แน่แล้วก็นะทนายของทางพรรคเขาอาจจะเก่งอาจจะรอดก็ได้ นะครับที่ผมมองว่ามันไม่น่ารอดเพราะอะไรมันมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และในคำวินิจฉัยนั้นมันมีละเอียดเลยว่าอะไรเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันผูกพันทุกองค์กรเนี่ยอย่างคำพิพากษาของศาลยุติธรรมศาลฎีกาผูกพันเฉพาะคู่ความผูกพันเฉพาะโจทก์จำเลยเหมือนคดีเขากระโดงอ่ะ นะแบบที่ตระกูลชิดชอบเขาสู้คดีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็บอกกับคำพิพากษาแต่ละคดีมันก็ผูกพันเฉพาะโจทก์จำเลย มันไม่ได้ผูกพันทุกคดีแต่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร ผูกพันทุกคน เพราะฉะนั้นคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันมีอำนาจล้นฟ้าเลย ล้นฟ้าล้นแผ่นดินเลย ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วมันก็ล้นฟ้าล้นแผ่นดินแล้วมันมีอำนาจผูกพันทุกองค์กรเขาตัดสินแล้วการกระทำของก้าวไกลพิธา นะล้มล้างการปกครองฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญในการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ย ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะรอดยังไงเนี่ย พิธาจะรอดยังไงนี่ก็เหนื่อยอยู่นะแต่ว่าเขาอาจจะมีนักกฎหมายที่เก่งๆเอาตัวรอดแต่ถามผมนะผมว่ารอดยาก เพราะในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันเขียนชัดว่า แก้รัฐธรรมนูญไอ้แก้มาตรา 112 ทำไม่ได้ล้มล้างการปกครองจนต้องยุบพรรคตัดสิทธิ์ทางการเมืองพิธาไปแล้ว แล้วมันจะรอดยังไงเขาก็เอาคำวินิจฉัยมาแนบแล้วก็ยื่น ศาลฎีกาก็ต้องเชื่อตามนั้นเพราะว่ากฎหมายบอกผูกพันทุกองค์กรก็ผูกพันศาลฎีกาด้วยอันนี้คือตอบง่ายๆเลย อันนี้พี่เดเล่าให้ฟัง นะครับเข้าใจนะ แต่เห็นใจนะ นะครับ ไม่ติดคุกครับ นะครับแค่เล่นการเมืองไม่ได้มาสมัครสสไม่ได้แล้วตลอดชีวิต แต่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้หลังจากผ่านไป5 ปี นะครับนะก็นี่แหละครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเห็นใจแต่ไม่รู้ทำไง อ่ะว่าไป นะครับ นะหัวหน้าเท้ง ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าพรรคประชาชนแพ้เพราะโหวตให้อนุทินเป็นนายกนะครับ หัวหน้าเท้งบอกว่าการแพ้ชนะเลือกตั้งมีหลากหลายเหตุผล นะครับบางพื้นที่อาจจะไม่ได้เป็นพื้นที่ของภูมิใจไทยกับกล้าทำแบ่งกันเองอาจเป็นเรื่องเครือข่ายพื้นที่อื่นเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าน้อมรับทุกเหตุผล ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแต่คงไม่ได้บอกว่าเหตุผลใดเป็นเหตุผลหลัก ทำให้เราแพ้ นะก็ต้องเอาไปปรับปรุงแก้ไข นะ เมื่อถามว่าอนุทินขอบคุณพรรคประชาชนเมื่อเช้านี้ นะครับนะฮะ นะ หัวหน้าเท้งบอกว่าจริงๆไม่ต้องมาขอบคุณแต่อย่างใดเพราะตัวคุณอนุทินก็ไม่ได้ทำตามสัญญาที่ตกลงกันตาม MOA ไม่ได้ผลักดันรัฐธรรมนูญให้ผ่านตามที่ได้พูดคุยกันไว้เพราะฉะนั้นผมว่าไม่จำเป็นต้องขอบคุณแต่อย่างใดหวังว่าจะทำตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้ทุกอย่าง อะไรที่หาเสียงไว้ก็อยากให้คุณอนุทินตามที่ทำตามที่หาเสียงไว้แค่นั้นก็พอ ส่วนพรรคเพื่อไทยยังลังเลที่จะร่วมรัฐบาล นะครับคุณณัฐพงศ์บอกว่าตอนนี้เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทย นะครับนะตนคงไปพูดแทนพรรคเพื่อไทยไม่ได้อยากให้ทุกพรรคตัดสินใจทำอะไรคิดถึงหน้าประชาชน ทำตามเจตนารมณ์ที่หาเสียงไว้ นะฮะ พรรคเพื่อไทยหาเสียงยังไงล่ะ ไว้อะ แล้ววัน หาเสียงก็ด่าน้ำเงินซะยับ แล้ววันนี้จะไปจับมือกับเขา นะครับ นะครับก็ต้องคิดให้ดีอ่ะเขาบอก มีอะไรบ้างครับ นะครับนี่อะไรบ้างครับนี่นะ59 นาทีเขาบอกขอนแก่นเขต11คะแนนผู้ชนะทะลุเกินจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ ก่อนกกต.ปรับลดผู้สมัครทุกคนได้คะแนนใหม่ลดลง นะครับ มีคะแนนอะไรอ่ะ ทะลุก็บัตรเขย่งนี่ นะครับ คะแนนเกินผู้ใช้สิทธิ์นะ มาจากไหนว่าใครหวังดีวะ นะไปลงคะแนนให้ นะครับไม่รู้จะพูดยังไงนะเนี่ย นะครับคุณหญิงสุดารัตน์แถลงขอบคุณทุกคะแนนเสียง นะครับ นะครับมีอะไรบ้างล่ะ ได้กี่คนเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์คนเดียวหรือกี่คนเนี่ยใครทราบมั้งผมไม่ทราบ ไม่ได้ติดตามพรรคเล็กเลยมีใครทราบไหม นี่ครับ นะครับอนุทินธรรมนัสนะอนุทินธรรมนัสนัดกินข้าวมื้อเที่ยง คาดฟอร์มตั้งรัฐบาล นะครับนี่นะครับอนุทินกับธรรมนัส นะครับมีทินแล้วก็มีนัด ที่ไหนก็มีนัดก็มีทิน นะครับทินนัดนะครับนัดกินข้าวมื้อเที่ยง คาดฟอร์มทีมตั้งรัฐบาล นะครับก็เอาสองพรรคนี้ก็พอแล้วมั้ง ให้เพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านไปเอาสองพรรคนี่แหละ นะพรรคทินกับพรรคนัดเนี่ย นะสองพี่น้องเนี่ยแหละครับตั้งรัฐบาลไปเลยจบ เอกนิติชี้ อะไรคนละครึ่งเฟส2ทำทันทีหลังตั้งรัฐบาลได้ นะครับพรรคประชาชนขอบคุณทุกคะแนนเสียง นะครับ ธรรมนัสปลื้มกล้าทำได้58ที่นั่ง นะครับนะก็ว่ากันไปนะปลื้มกันนะครับ อืม อืมอืม อืม อืม มีอะไรบ้างครับใครมีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกอะไรต่างก็สอบถามได้นะครับเมื่อเช้านี้มีคนโทรมาสอบถามซื้อรถ นะครับซื้อรถมารถไฟฟ้าเนี่ยแล้วมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เยอะมากเลยครับยี่ห้อใหญ่ดังเลยทางยุโรปครับ นะซื้อมาแล้วเขาบอกแบตเตอรี่เนี่ยเติมอะไรต่างๆชาร์จได้แค่อะไรเนี่ยต้อง มีไฟอยู่ 30% ถึงชาร์จได้อะไรต่างๆนะครับ ถ้าซื้อรถไฟฟ้ามามีปัญหาแบตเตอรี่นะผมแนะนำให้เลิกสัญญานะครับ ขอเงินคืนเรียกค่าเสียหายตอนนี้มีปัญหาแบตเตอรี่เยอะใครใช้รถไฟฟ้าเนี่ย ไม่ว่าจะของในเอเชียหรือในยุโรปตัวนี้มีปัญหาเยอะมากนะครับ สามารถเลิกสัญญาได้เลยนะ นะครับสื่อกัมพูชาวิเคราะห์การเมืองไทยมองผลเลือกตั้งเป็นแค่หมุดหมายการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศไม่ใช่คำตอบความขัดแย้งชายแดนที่สั่งสมมานานแย้มอาจเป็นโอกาสเริ่มต้นปรับความสัมพันธ์ใหม่ นะอย่าไปฟังมากแล้วครับเห็นแม่งตอแหลนะ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจอ่ะ เอาที่มันน่าสนใจนะ สวัสดีพี่สุทินกลิ่นอยู่นะครับ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับอังคณาฟาดนักการเมืองรุ่นใหม่ไม่ถ่อมตนดูถูกคนแต่ต้องไม่ได้ ว่าใครก็ไม่รู้ว่าไปฮะ มีอะไรบ้างครับ